สวัสดีครับ ผมชื่อปีชาโคตรนามนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทำตะกร้ากันนะครับ ว่าทำยากทำง่ายขนาดไหน ครับในวันนี้เรามาพบกับผู้รู้ในเรื่องการทำตะกร้าของเราครับผม คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อรัตนาไหลทอง
แม่ทำตะกร้านี้มานานหรือยังครับ
ทำมาประมาณ2 ปีละ
มันทำยากทำง่ายขนาดไหนครับ
ก็ไม่ยากหรอกนะที่แม่ทำมา
ระยะเวลาในการทำนี่นานไหมครับแม่
ลูกหนึ่งก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เสร็จ
เราสามารถรับ วัสดุอุปกรณ์ มาพบกับวิธีการทำตะกร้าว่ายากง่ายขนาดไหน ไปดูกันเลย แม่ครับช่วยบอกวิธีการทำและเทคนิคในการทำหน่อยครับ
ก็ตัดเชือกประมาณ 120 เซนติเมตร แล้วก็เอามาพัน ตะกร้าแล้วเราก็จะถาก อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนชน จนครบ ที่ว่ามันเป็นดอกของมันอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อย่างนี้ พอเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาทำตรงตูดกัน โค้งตรงตูดนี้ เราก็จะเอาเข็ม เราก็จะเอาเข็มสอดเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้แล้วมันก็จะมาเป็นตูดแบบนี้ไง นี่ เป็นโค้งตูดของมัน ที่ทำเสร็จแล้ว เราทำตูดเสร็จเราก็จะมาขึ้นดอก ตรงช่วงตรงนี้กันร้อยเหมือนกัน ร้อยเอาเข็มร้อยได้เหมือนกันนะเราก็จะมาจับเป็นดอกขึ้น เราก็จะถากไปเรื่อย ให้มันขึ้นดอก ทำอย่างนี้ ไปทีละดอกละดอกไล่ไปจนครบแถว เราก็จะคบ ถากวนไปรอบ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 ตะกร้านี้ ให้มันได้ แล้วก็จะเสร็จ
พอเสร็จแล้วจะออกมาลักษณะนี้ใช่ไหมครับ
จะเป็น แบบนี้
ครับวันนี้นะครับเราก็มารู้จากวิธีการทำและประโยชน์ของมันกันนะครับ ตะกร้านะครับสามารถทำได้นะฮะ ทำเวลาว่างเป็นอาชีพเสริมนะสามารถทำจำหน่ายได้ในเวลาที่คุณว่างๆนะครับผม รายการเราขอจบ แค่นี้นะครับผม ขอบคุณคุณแม่ให้ความ รู้นะครับ
โอ้ยชิบหายแล้ว
ซูโม่เอ็กไลท์อันล็อกชีวิตนอกกรอบใช่ซะ น้องขอน้ำเย็นๆแก้ว
ไม่เลยพี่
น้ำเย็นๆดีๆซ่าๆต้องร้านน้องนิว มา
รถมันไป
เอาละ
อ้าว
น้ำนี่จีเย็นๆแก้วนึง หัวเราะทำไม ซูเมอร์เอ็กนวัตกรรมใหม่จากศูนย์ Honda เรามาดู detail ในการผลิตวัสดุในการผลิตกันนะครับ ซูเมอร์เอ็กมีหลายเฉดสี ครับ
เอา
แชะเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ใหม่ ฮะ รู้แล้วก็แหมลืมแป๊บนึงสักครู่ แป๊บนึงแป๊บนึง
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้ หยุดประเดี๋ยวนี้ ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้ว ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไปฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียวเดินเพียงคนเดียว ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว แต่แล้ว ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเองข่มตาลงแล้วหันหลังกลับปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป